โลกของเรานั้นวิวัฒนาการมาหลายพันล้านปี ผ่านเหตุการณ์ที่สำคัญมามากมาย ตั้งแต่ชนเข้ากับดาวเคราะห์ดวงอื่น ถูกดาวเคราะห์น้อยพุ่งชน โลกกลายเป็นยุคน้ำแข็งมาหลายครั้ง และผ่านการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตกว่า 5 ครั้งด้วยกัน แต่หากคุณอยากรู้จักโลกใบนี้มากยิ่งขึ้น เราจะพาคุณย้อนกลับไปเมื่อ 4,500 ล้านปีก่อน ณ จุดเริ่มต้นของโลกใบนี้ 4,500 ล้านปีก่อน ระบบสุริยะของเราเริ่มก่อตัวจากกลุ่มก๊าซและฝุ่นที่เรียกว่าเนบิวลา ก๊าซและฝุ่นจำนวนมหาศาลเหล่านี้เริ่มยุบตัวและชนเข้าด้วยกันจากแรงโน้มถ่วง หมุนวนจนมีลักษณะคล้ายแผ่นดิสก์ เมื่อความดันและอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ จะทำให้แกนกลางร้อนกว่าขอบนอกที่เรียกว่าโปรโตสตาร์หรือดาวฤกษ์ก่อนเกิด กระทั่งความดันและอุณหภูมิสูงไปมากขึ้น จนทำให้เกิดปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์หรือไฮโดรเจนหลอมรวมกันกลายเป็นฮีเลียม และในที่สุดดวงอาทิตย์ของเราก็ถือกำเนิดขึ้น หลังจากการเกิดของดวงอาทิตย์ ก๊าซและฝุ่นที่เหลือที่ไม่ได้หลอมรวมเป็นดวงอาทิตย์ เริ่มก่อตัวกันเป็นกลุ่มก้อน หมุนวนไปเรื่อยตามแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ และวิวัฒนาการเป็นดาวเคราะห์ต่างๆ เมื่อพวกมันสะสมสสารมากขึ้น ใหญ่ขึ้น เป็นทรงกลมมากขึ้น ดาวเคราะห์ต่างๆ ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น โลกในยุคก่อตัวนั้นมีวิวัฒนาการอย่างรวดเร็ว ภูเขาไฟพ่นก๊าซต่างๆ ออกมา เช่นไฮโดรเจนซัลไฟด์ มีเทน และคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซเหล่านี้ประกอบขึ้นเป็นชั้นบรรยากาศแรกๆของโลก โลกในยุคนั้นถูกดาวหางขนาดใหญ่พุ่งเข้าชนอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเหตุการณ์ที่ใหญ่ที่สุดที่ส่งผลมาถึงปัจจุบันก็เกิดขึ้น โลกถูกดาวเคราะห์ขนาดใหญ่พุ่งชน มันคือเทีย ดาวเคราะห์โบราณที่มีขนาดเท่ากับดาวอังคาร การพุ่งชนกันครั้งใหญ่นี้ ได้เหวี่ยงสสารและฝุ่นออกไปรอบวงโคจรของโลก และก่อตัวกลายเป็นสิ่งที่เรารู้จักกันในปัจจุบันอย่างดวงจันทร์นั่นเอง 3.8 พันล้านปีก่อน โลกในยุคแรกเริ่มนั้น ร้อน แห้งแล้งและไม่มีน้ำหรือมหาสมุทร น้ำทั้งหมดนั้นอยู่ในรูปแบบของก๊าซ แต่หลังจากนั้นเมื่อโลกมีอุณหภูมิเย็นลงจนพอเหมาะ ก๊าซต่างๆ ก็ควบแน่นและกลายเป็นของเหลว ตกลงมาจนเกิดเป็นมหาสมุทรดึกดำบรรพ์ที่ปกคลุมโลกไว้ทั้งใบ จากนั้นได้เกิดการเปลี่ยนแปลงจนทำให้ของเหลวในมหาสมุทรกลายเป็นน้ำในที่สุด ซึ่งน้ำเป็นองค์ประกอบสำคัญต่อการสร้างสิ่งมีชีวิต ดังนั้นเมื่อโลกเต็มไปด้วยมหาสมุทรแห่งน้ำ สิ่งมีชีวิตจึงเริ่มปรากฏตัวขึ้นบนโลก เมื่อ 3.7 พันล้านปีก่อน รูปแบบสิ่งมีชีวิตแรกสุดเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีขนาดเล็กมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปอีกเกือบพันล้านปีหลังจากนี้ สิ่งมีชีวิตบางชนิดจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปตลอดกาล